สบายดีพี่น้อง มาหับเด็กน้อยหับหลาน ทีมงานบ่หลับบ่นอน
เสี่ยวหักเสี่ยวแพงเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันอีกแล้ว
อ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าสิได้ไปคนละทาง
ฝนตกปานใดก็บ่พากันเศร้าเนาะ
บางเทียนี่ มั่งผู้เดียวนั่งหลันเบิดเวที โอ้ยลูกน้องบางเทีย
มั่งผู้เดียวจนจ้อยเบิดแล้ว เฮ็ดเวียกคักหลาย
เฮ็ดจนแบบว่า
เขาเฮ็ดจนรวยล่ะเฒ่าว่านั่นนี่เนี่ย
เออจักเอาไปไว้ไสดอกเงินนั่นน่ะ
จนมาปากห้อนในปากโค้งปากเพ่งเบิดโอ้
อันนี้
ย
อันนี้หัวหน้าอันเวทีทีมอันสาวน้อยลำเพลินโชว์
ซอยสุหมองพี่น้องเอ้ยซอยสุวงนั่นล่ะ
ช่างช่างสุด
ไปซอยวงน่ะเนี่ยวงนี่เนี่ยคนของ
เพิ่นตัว
ประชาชน
ผู้ใดบอกเจ้าของกันผู้สร้างเนาะ
เบิ ด ไผบอกอยากเอาแต่เงินเนาะ
โอ้แต่ปัญญามาท่านใส่อยู่
จักไผใส่เมียบ่ใส่
โอ้ผู้คนทั้งลูกทั้งเมียทั้งเจ้าของนั่นล่ะ
เมียใส่หนัก พี่น้องอันนี้เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ทางพุ่นนั่นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กันบ่ติดฝนปานนี้ก็เกือบแล้วแล้ว ถ้านางเล่นอยู่นี่ก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
มั่งแล้วก็ตั้งเนาะ
คือคือหนึ่ง
แล้วบอกใครแน่ว่ามันมันมีแต่ของใหม่มันนั่นประกอบง่าย
คือเอาไงถ้า ไปที่ตัวนี้นี่มันตั้งไง
เออออกแบบมาโดยเฉพาะ
แมนคือมันเฮ็ดไงเฮ็ดไงเหรอคือ
มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาเลยเนาะ
แม่ยัง
มันเป็นมันเป็นคือมัน
แม่ยังคือนั่งก็จ้อแก่ๆอยู่ทางหลัง
ลบฝนแหละ
หลบฝนแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ก็นั่งถ่ายกินข้าวต่อบัดนี้
นั่งก็จ้อแก่ๆเขา เขาห่มเขาห่ม
ไอ้ผู้ไปเฮ็ดได้กินสู้กินเลย
ว่านั่งทานนั่นแม่พอดีอันลูกลูกสาว ให้ค่านี้อันนั้นมา
เออ
ไอ้เขาเอิ้นว่าให้ ให้เอียงคอนไว้ล่ะมาไล่คอนไว้บ่
เออ
กะผู้นั้นผู้นี้แน่ได้มาพันหา
โอ
ก็ได้ให้ทางฟ้าอำนาจไปซื้อเนื้อพะนะ
้ จัดการให้
เออ
เออ
ซื้อเนื้อมาเฮ็ดสู้กันกิน
ซื้อเนื้อให้ให้ทีมนั้นนำทีมนี้นำ ทีมนั้นพันหาทีมนี้พันหา
เออ
ก็เลยว่าพากันถ่าย กินเนื้อเยอะแล้วเด้อนี่กินเขา
เออจุจุ
เออผู้มาจูไปจูไป
มาจุกันลาบไป
รถข่อยแล่นมาดีๆจะได้จังแอร์พูบประเดี๋ยว
ไฟตาดับเอาขั้นไม้ไปใส่ขั้นไม้คือว่าชีมัน
ไฟตากับบน ทำไมลูกชายเลย
ฮะ
ลูกชายเอาไปใส่
น่ะ
ไปใส่เดี๋ยวมาส่ง บ่ได้ใส่เป็นปีเนาะเอ้ยเขาไปใส่ตัว
เอาว่ากันผู้ใดก็ให้ลูกเบิดละเอียงก็ได้แม่นบ่
<laughs> เฮ็ดให้ลูกแล้วเนาะ
คือต้นน้ำเลย
เอาซุมื้อนี่
ถ้าในต้นน้ำเขาซ่อม ซ่อมแล้วมันทิ้งเพียง
เว้าชื่อพี่น้องเฮานี่ซุมื้อนี่หาไว้ไผกันบ่หาไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะ
หาให้ลูก
ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ผู้ใดก็ได้ก็มีแต่ว่าเออ ถ้าลูกเต้าอยู่ดีมีแห้งได้อยู่ได้กินเฮาก็ดีใจแม่นบ่อืมสร้างไว้สร้างแปลงไปผู้ใดก็ได้เจ้าของก็มีแต่ มาได้ลำแข้งเนาะ เฮาก็สร้างให้ลูกให้เต้าไป
กำปั้นเลย
จังซี่ล่ะคือสร้างสุขอะ มีแต่เป็นสร้างพี่น้องก็เฮ็ดไว้ให้สู่สาธารณชน
ไม่ค่อยได้เห็นมาตีน้อยเมื่อติ
ภายในวงการหมอลำเห็นแต่ว่าเฮ็ดให้วงนั้นเฮ็ดให้วงนี้เนาะ ก็ถือว่าเออเฮาก็ ภูมิใจอยู่ว่าเจ้าของได้มาก้าวก้าวอยู่ตรงจุดนี้
เวทีตัวนี้ก็เวทีวิตานิตีตัวนี้ก็เป็นแบบของสร้างสุขนั่นสาวน้อยเป็นแพงทุกทุกวงละไป
คือเอาตอนนี้นี่
มีแต่มีแต่แบบมีแต่ละแบบแล้วเหมือน
ก็คือเว้าซื่อวงวงหมอลำนี่ มีเหลือแค่บ่จากวงวงใหญ่ๆเนาะที่ที่ที่ได้ไปเฮ็ดให้เขาเจ้า คือตอนนี้ก็ติดต่อมาหลายวงอยู่
นี่ไม่อัดมันอันนี้บ่ละอ้ายนี่
บ่เพิ่นเฮ็ดดีทาน้ำมันลงน้ำมันพร้อม
แม่นทาสีน้ำมัน
เคลือบอย่างดีติ
อืมประสบการณ์
คือเขาทาน้ำอ่า เขาว่าเขากรอบได้ใส่ฉาก
อืม
เช่าฉาก
คันขอบมันบ่ผุก็บ่เป็นหยังมื้อนี้
คือมัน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 แถวนี้ผุกับกับไปได้แต่ว่า
เออ
ถ้าคุณเอามาชนกันตรงนี้นี่มันจะมีปัญหา
หัวมัน
มันสีก
ฉีกแม่น กับอันกับกับกับอันกับยามแล่นนั่นกับยามเราแทงแทงไป
ถ้าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังไง แมน
มันสิมันสิเฮ็ดให้เป็นแผลอยู่นี่
ถามมาเนาะถามมาปุ๊บทำไมถึงเข้าฉาก
คือบ่
การเข้าฉาก
คือบ่วางนี่รถมันสิง่ายตัวว่าติ
เอามาซ่อนกันไงพี่น้องบ่พอเข้าสีออกจากกัน
ฉีกออกจากกัน
สีออกจากกันครับ สีออกจากกันแล้วพ่อ
แล้วก็ความความคมของเหลี่ยมตัวนี้
พ่อปัญหาพ่อสีจากกันแล้วนี่ พ่อมาเชื่อมปุ๊บ มันบ่ได้เด้อบัดเพราะว่าเหล็กมันสีก
บ่นำซ้ำยังเหล็กกันยังยังยังไม่โพโพให้ให้อากาศเข้าให้น้ำเข้าผุอีก
แม่ นคือคือ คือตรงตรงนี้เป็นหยังทางคือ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 เข่าคือเข่ากรอบ
แต่ว่าคิดซุแนวเดี๋ยวนี้
คือมองนี่คือบ่มีบ่มีฟิวคือเขาอัดไว้คือ
อืม
คือมันดิเก็บกรอบเออแล้วก็ท่าท่าสีท่าสีน้ำมันกันน้ำ
น้ำบ่มีเข้าไปได้
กันน้ำคือฝนตกมากอะ
กะว่ามื้อนี้สิลุยให้แล้วเลยติ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละทาลูกน้องทากินข้าวกินหยังเจ้าของบ่อยากเข้า
ถ้าเขาพักซะมันนั่นแล้วมันสิ
ลูกน้องก็เศร้าไปเจ้าของก็เฮ็ดคือเอา
ห้าไข่ห้าไข่เนาะ
หาไข่หา
เจ้าของก็เฮ็ด
ฝนตก
เฒ่าแล้วเด้เฮ้ยห้าสิบกว่าแล้วเด้
โอ
อืมฝนตก้ห้าไข่
ก็ มันก็จังไดล่ะ มันก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหล้วคันลูกน้องบ่ไปไสมา
<laughs>
เสียวซ้ำกันแล้วกับคำหมอดนิสัยเดียวกัน
ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฒ่าพาพี่น้องไปชมเวทีสาวน้อย
ไปทางพุ่นก็สิแล้วแล้วแล้วหน่อยๆ
แต่ว่ารถข่อยที่ลูกข่อยว่าใจขาดสิแอร์แอร์พัดมาเดียวไม่เท่าแอร์พัดเย็นมั้ย
<laughs> พี่น้อง น้ำยาหมดได้เติมหมู่บ้านนี่ นี่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องประชันกัน จักไผเป็นไผละ เอาบัดทางนี่คือสิแล้วแล้ว อันนี้ว่ามันแล้วเหรอตินี่ เอาเท่า เจ้าหูจัก อยู่ติหูจักก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอกปะ
มันบ่ทำงานเด้นี่
อีแพทคือบ่มานั่งหน้านำน้อง
โอ้เนี่ย
เฒ่า เวทีสาวน้อยแล้วแล้วเด้ เวทีสาวน้อยทางนั้นแล้วแล้ว
เพราะนั่นมอเตอร์มันก็หมุนแล้วไหมหรอ ตัวคอมแอนบ่เห็นงานเหรอ
โอ้ยสิห่างคนละเฒ่า ไป ไม่ว่ากัน
คอมแอน
ซ้ำ ได้บอกอยากเป็นเสี่ยวพ่อใหญ่มอด ได้ยินบ่ ไผบอกอยากเป็นเสี่ยวพ่อใหญ่มอด ห้าง <laughs> มันโดน อันนั้นห้างอันนี้ห้างรถพ่อใหญ่มอดก็ได้พี่น้อง ไผบอกอยากเป็นเสี่ยวกันกับพ่อใหญ่มอดมันก็เลยห้างคือกัน
มันจะเป็นอยู่ที่ไฟเหรอเพราะว่าตัวคอมแอร์มันบ่เห็นงาน มันย้ายแอร์บ่หัวดอกนี่มันยังมีอยู่
จังให้
แต่ตัวนี้มันบ่เห็นงานเลย
เออจังให้พ่อใหญ่ทินเพิ่นให้เฮ็ด
เออ
เออ ไปไปลูกสิเปียก
ลูกเต้าแล้วไป
เปียกฮะ
ลูกเต้าแล้วไป
คลิปข่อย
ไม่บ่ที่ไหนที่ตอนนั้นเขา
แล้ว เอาสูแล้วแล้วเลยติท่า
มาเห็นต่อได้ไปยังบ่ดี
เหลียโอ้เหลียบ่หลายเด้ล่ะเนาะ
ปลาโกพุ่นบ่แล้ว
เออ
ถ้าคุณเป็นปลาโกถ้านี่เป็นปลาโก
<laughs> เหลียบ่หลายคือว่าเฮ็ดแล้วแล้วโลด
ลูกพี่ว่าพลาดต่อ หมื่นมันหมื่นอันตรายไปไป
มาหับเด็กน้อยพี่น้อง
เออ
มาหับลูกหลาน
ไปคืนยังสิมาเล่นน้ำ อย่าลืมแวะเอาพัดลมอยู่โดมนะพี่
ฮะ
พัดลมอยู่โดม หนาว
พัดลมอยู่โดม
ครับ
เฮ้ย ลูกชายลูกชาย
ไปลูกชายเป็นตำรวจด้วยเนี่ย เนี่ยลูกสาวกันแล้วกันเลี้ยงพ่อนั่นนี่
เอา
จราจรบ่ ผู้บัดไฟบ่ บัดไฟ
ไปเอาพัดลมให้ในบอสอยู่นี่นำ
สาวเลี้ยนนั่น ลูกสาวเลี้ยนนี่ที่สามนี่ มันห้องก็ไปมมสน่ะ เดี๋ยวมื้อก็ไม่เห็นดอก
ว่าเป็นตำรวจตรงนี้
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
หลานก็ได้เด้ประกันไปเห็นงานน้ำกันกับตัวน่ะ เป๋ากับเป๋ากับสอบที่เจ็ดนครบาล
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สอบติดสองไอ้ แต่ว่า